สัปดาห์นี้ทันข่าว ต้องไปชุมนุมที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เป็นอนุสาวรีย์ที่ประกาศชัยชนะนี่นะครับ ประกาศชัยชนะจะสร้างในสมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านจอมพลป.พิบูลสงครามเนี่ย สร้างเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเราชนะเจ้าอาณานิคมของเขมรคือฝรั่งเศส สู้กันทั้งยุทธนาวีที่เกาะช้างด้วยอะไรด้วยเยอะแยะเลยนะครับ มาเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ จอมพลป.ท่านชื่อเดิมชื่อแปลกท่านชื่อแปลกเพราะว่าหูท่านเนี่ย สูงกว่าตาก็เลยชื่อแปลกโอ้โหกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ของแผ่นดินเลยนะครับ จะได้ให้เขมรมารู้ว่าเจ้าอาณานิคมที่ไอ้หุ่นหมาเน็ตแห่ไปฟ้อง ไอ้มาครองแคลงโดนเมียตบจะผลักตกเครื่องบินแต่ว่าแต่หานะให้มาช่วยเลยนะครับวันนี้ธรรมดาครับมันประเทศอย่างนี้ก็ต้องไปหาลูกพี่ไว้ก่อนแล้วครับไอ้มาครองจมูกอย่างนกแก้วหรือบอกเราหลงชื่นชมที่ไหนได้ภรรยาตบเปี้ยงก่อนจะลงกันในเครื่องบินข่าวจับไม่ได้ลงมายังตามมาผลักอีกโอ้กูอนาจใจ วันนี้ มันเกิดอะไรขึ้นในเมืองไทยเข้าใจอะไรกันผิดเพราะการใช้ข่าวสารในทางที่ผิดเราไม่ happy กับ นายกแพทองมาเรียกยากชิบหายนายกอุ๊งอิ๊งกันแล้วกันโอ้โหชื่อแล้วแพทองทานพานทองแท้แพทองทิ้งพิงทองทานโอ้ยฟังแล้วปวดกระบาลเอาว่า วันนี้ เราโดนขบวนการสงครามจิตวิทยา หรือ I.O. เนี่ยจนเราเข้าใจผิดไปหมดแล้ว อุ๊งอิ๊งก็ออกมาบอกว่าอุ๊งอิ๊งละไว้ในทางที่เข้าใจนะครับวงเล็บเปิดนายกรัฐมนตรีชื่อแพทองธารแต่ที่เอาทันๆอุ๊งอิ๊งก็ เบี่ยงเบนประเด็นว่าคลิปหลุดเนี่ยมันไม่ใช่มารยาทไม่ใช่อะไรที่ทำ คลิปหลุดคุณไม่ต้องมาขออภัยเลยไม่ต้องมาขอพระอภัยมณีนางละเวงผีเสื้อสมุทรอะไรเลย คุณต้องมาขอโทษเรื่องที่ คุณพูดไปว่าลุงจะเอาอะไรเอาอะไรในเมืองไทยเดี๋ยวจัดให้คุณกำลังจะเอาผลประโยชน์หรือแผ่นดินไปให้เขาหรืออันนี้อย่าเบี่ยงเบนประเด็นแล้วความผิดอย่างนี้มันต้องออกอยู่ไม่ได้ใครจะไว้ใจใครจะจับได้โอ้โหคลิปมันหลุดอย่างเนี้ยบอกว่า ลุง แม่ทัพอ่ะเขาเท่ๆเขาอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับเราเอ้าไอ้ห่าแม่ทัพอยู่ฝ่ายตรงข้ามกับนายกอยู่ตรงข้ามประเทศชาตินายกเขาปกป้องประเทศเอาชิบหายแล้วนายกเรากับนายกฮุนเซนอยู่ฝ่ายเดียวกันฝ่ายไหนวะน่ะ ฝ่ายไหนวะ อย่าบอกนะว่าอยู่ฝ่ายว่าวจุฬาหรือว่าวปักเป้า เราคอยหน้าร้อนก่อนเขาชักกันที่สนามหลวงอ่ะมันวันนี้เบี่ยงเบนประเด็นนะครับ และ การที่ท่านยังอยู่ต่อต้องให้กำลังใจท่านจะได้ไปช่วยเราต้องไม่ทะเลาะกันแล้วเราจะไปสู้กับฮุนเซนมันคนละประเด็นสู้แต่กูสู้อยู่แล้วมึงไม่ต้องเป็นเอาแมวมาเป็นกูก็สู้กูก็สู้อยู่แล้วแต่ประเด็นมันคือ จะเฝ้ามึงอยู่ได้นานแค่ไหนเพราะมึงยังกับประหลอดแป๊บแป๊บจะไปยกนี่เขาแป๊บแป๊บจะไปยกแป๊บแป๊บทหารเป็นฝ่ายตรงข้ามแล้วโอ้โห เมื่อวานยังยิ่งกว่าประหลอดอีก